สวัสดีค่ะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ พาเนเน่มาเยี่ยมอากงอาม่าที่ต่างจังหวัดค่ะ เนเน่อยากไปมากเลย เพราะที่เล่นเยอะมาก นั่งเล่นในรถตลอดเลย พอมาถึงก็มาที่ที่เล่นประจำใกล้คลอง เล่นสักพัก แม่เล็กก็พาเอาเรือไม้ไปทำสแตนเลสแถวบ้านค่ะ ช่วงบ่าย ก็พาเนเน่มาดูแม่ทำงาน ยาเรือไม้ได้สักพักก็พาเนเน่ไปดูบ้านที่ก่อสร้างแถวนั้น ด้านในกว้างมากเลย เนเน่เดินสำรวจขึ้นชั้นบนด้วยค่ะ แต่ยังทำไม่เสร็จกลัวตกเลยลงมาก่อนค่ะ
บ้านหลังนี้สร้างมานานมากเลย ช่วงหน้าฝนก็จะทำงานกันลำบากด้วยค่ะ สักพักเนเน่ก็มาเล่นขายของกับแม่ เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสนุกมากเลย อยากกินเผ็ดๆ ก็ใส่พริกทั้งพวงไปเลยจ้า แม่อยากได้เปรี้ยวใช่ไหม มะนาวลงไปทั้งลูกเลย ตกเย็นอากงก็พามากินข้าวนอกบ้าน ร้านครัวป๊าป๊า อร่อยมากเลย ร้านนี้มาประจำเลยนะ เมนูเด็ดคือเป็ดเลยค่ะ มาทีไรกินเป็ดทุกที หลนปูก็อร่อย แต่เสียดาย เนเน่กินได้อย่างเดียวคือแกงจืดเต้าหู้หมูสับ ท่าทางเนเน่จะชอบร้านนี้มากด้วยนะ อยู่บ้านไม่อยากกิน สงสัยฝีมือแม่จะไม่อร่อย มาข้างนอกทีไรกินเยอะมากเลย กินเสร็จก็เดินเล่นในสวน สักพักก็ไปเล่นต่อที่ฮาราจูกุไทยแลนด์ ปกติในฮาราจูกุไทยแลนด์จะเดินเที่ยวถ่ายรูปบรรยากาศญี่ปุ่น คนไม่เยอะมากนัก เดินสบายๆ แต่ช่วงนี้มีจัดงานสวนสนุกสยามคาร์นิวัลตั้งแต่วันที่ 3-15 สิงหาคม ค่าเข้าสวนสนุก 15 บาทต่อคน เด็กสูงไม่เกิน 95 เซนเข้าฟรีค่ะ ภายในงานมีของกินต่างๆ มากมาย อาหารอร่อยมาก ของเล่นก็สนุกสุดๆ เนเน่วิ่งเล่นตลอดเลย ของชอบเขาเลยแหละ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตามช่องของเนเน่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ